ยังไม่นิยมเลยครับ
รุ่นเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แต่แท้ไหม
แท้ครับแต่เป็นรุ่นหลัง
เป็นรุ่นหลังเหรอ
ใช่ครับเป็นรุ่นหลัง
ขึ้นคอได้นะ
ขึ้นพอได้ครับ
แต่เป็นรุ่นหลัง
ครับใช่ครับ
ถ้าเท่าไหร่อะครับ
อย่างนี้เฉพาะพระก็อยู่หลักพันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ไม่ถึงหมื่นเหรอ
อาจจะ ครับไม่ถึงครับ
แล้วถ้าพร้อมทองได้ประมาณเท่าไหร่
อาจจะประมาณ หลักพันปลายๆอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ถึงหมื่นยังไม่ถึงหมื่นเหรอ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้วันนี้ได้เจอพระเอกตัวจริงแล้ว ดูแต่ไลฟ์สด
อ๋อมาจากไหนครับพี่
มาจากนครสวรรค์คุยกับน้องมาเรื่อยว่าถ้าเราไม่เจอคุณเอเดี๋ยวเราขอเบอร์โทรจากแม่บ้านไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ให้ดูพระย่อยๆอะไรนี้ก่อนเนาะคุณเอเนาะ
ได้ครับอันไหนที่อยากปล่อยก็บอกได้ครับ
ครับ อันนี้เป็นอะไรนะหลวงพ่อเพชรอะ
เพชร อืม ยังไม่นิยมเลยครับ
รุ่นเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แต่แท้ไหม
แท้ครับแต่เป็นรุ่นหลัง
เป็นรุ่นหลังเหรอ
ใช่ครับเป็นรุ่นหลัง
ขึ้นคอได้นะ
ขึ้นพอได้ครับ
แต่เป็นรุ่นหลัง
ครับใช่ครับ
ไม่เก๊นะคุณเอต้องบอกผมตรงๆนะถ้าเก๊ผมไม่เอาเลย
ครับ เอางี้อันนี้ไม่ต้องห้อยเลย
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ไม่ต้องห้อยเลย
ทั้งสองอันเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีแท้แค่นี้ครับ
นี่ก็ใช้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
นี่ก็ไม่ได้
ใช่ครับ
หลวงปู่ทวดอันนี้ได้ไหมแต่เป็นไม่ใช่ว่าช้างห้อยนะ
อ๋อนี่เป็นปี08อันนี้แท้ครับ แท้ดูง่าย
เหรอครับ
A few minutes later.
อันนี้เปิดไหมครับ
ถ้าเท่าไหร่อะครับ
อย่างนี้เฉพาะพระก็อยู่หลักพันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ไม่ถึงหมื่นเหรอ
อาจจะ ครับไม่ถึงครับ
แล้วถ้าพร้อมทองได้ประมาณเท่าไหร่
อาจจะประมาณ หลักพันปลายๆอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ถึงหมื่นยังไม่ถึงหมื่นเหรอ
ใช่ครับมีติดมาแค่นี้ครับ
มันมีหลวงพ่อจ้อยอะลูกได้ไหม
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเตรียมมา
เชิญนั่งก่อนครับ เวลามีติดท่าอะไรมาดูด้วยไหมครับ
แล้วก็เดี๋ยวเอาอะไรนะ หลวงปู่ทวดเนี่ยให้น้องดูดิ
ปู่ทวด
ไหนวะอ๋ออันนี้
เสมา ไอ้เหรียญอะไรก็เรียกเหรียญอะไร
ดู ดู
ปู่ทวดอะ
หลวงปู่ทวดเนี่ย
ตัวแท้ครับ
เขาเล่นกันขนาดนี้
สภาพนี้เหรียญมันตัดหูมาแล้วสึกประมาณ 2-3 พัน
ประมาณนี้
ครับ
อ๋อเขาตัดหูปกติมีหูใช่ไหม
ใช่ เห็นไหมมีหูไหมไม่มี ถ้ามีหูก็อัพได้อยู่
อ๋อ
4-5 พัน
เหรอ
ใช่ครับ
องค์นี้จริงๆได้สักเท่าไหร่เผื่อถ้าลุงนั่งผ่านไปผ่านมาได้แวะหาหนู
อ๋ออันนี้ก็สภาพนี้ก็อาจจะได้ประมาณสัก7-8 พันอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ถึงหมื่นเหรอลูก
เพราะมันเป็นออกวัดบางเกียจะไม่ค่อยแพง ต้องออกวัดบางให้
แต่แท้ใช่ไหมลูก
อันนี้แท้แน่นอนครับ
ถ้าเกิดจะปล่อยอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
สักเท่าไหร่เอาจริง
ถ้าปล่อยผมก็ซื้อประมาณ2,000ครับเหรียญมันตัดหูมาด้วยถ้าไม่ตัดก็อีกราคาหนึ่งมันเหมือนพระแบบไม่สมบูรณ์อ่ะพระบินพระเนื้อดินเวลาหักเวลา
จริงๆเขาปลุกเสกด้วยอะนะโหนะ
ใช่พระเนื้อดินอย่างเงี้ยมันบินไปพอไปไว้ทิ้งไว้ต้นโพแต่นี้มันยังพอขายได้
จะรอเวลาให้หนูขึ้นไปลำปางไปเหนือแล้วให้แวะที่บ้านก็ไม่มีโอกาสสักที
อืม
อ๋อ
ตอนเวลาหนูไลฟ์สดอยู่ลำปางอยู่อะไรก็ดูตลอดแหละ
โอ้ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าจะโทรหาหนูแต่ละ
ก็เห็นที่บอกพูดดี เออเนี่ย
พูดจาดีมากเลยชอบดูอ่ะ
1 hour later.
ถ้าสามองค์นี้5,000ได้ไหมครับ
สามองค์ไหนครับ
หนึ่งสองสาม
นี่ปีอะไรนี่ปีอะไร
นี่29
สามองค์ให้มากกว่านั้นหน่อยไม่ได้เหรอ
น่าจะเบียดเบียดครับ ขอราคานี้แล้วกันครับ5,000
แล้ว6,000ได้ป่ะหนู
อืมได้ไหมเอาเป็นค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำ
พัน
เอาแล้วกันครับราคานี้ผมค่อนข้างจะเบียดเบียดเลย
5 minutes later.
เอาเฉพาะสามองค์นี้นะครับนี่ที่เอาไปห้อยใช้เนี่ยประสบการณ์ดี
อืมอืมอืมใช่
ได้
ผมจะเน้นนั่นเลยเนาะ
ครับแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันต่อครับ
อืม ก็
ก็กลับครับ
ผมกลับเลยอะ
นี่นะครับ
ครับโอเคโอเคมาแล้วเนาะ
ครับผม ไม่เสียเที่ยวครับ
โอเคโอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เข้าแล้ว
หนูก็ไลฟ์สดห้องเนี้ยเหรอลูก
ได้ครับ ได้ครับไลน์ห้องเนี้ย
เอ๊ะแต่ลุงถามอีกอย่างหนึ่งพระบูชารัตนะหนูเช่าไหม
เช่า ลุงมีไหมครับ
มี
ผมอยากได้เนี่ยผมซื้อเก็บ
แต่ว่าฉันไม่มีเลยมั้งหว่าหรือว่ามี
ไม่จำเป็นต้องมีฉัตรก็ได้ลุงเช่าทุกสภาพครับลุงถ่ายมาให้ผมดูได้ไหมครับ
เหรอ ลุงถ่ายยังไงถ่ายลุงจะส่งมาให้หนูได้ยังไง
ในส่งมาทางไลน์ได้ไหมครับ
เออ
เออให้น้องทำลายเลยอายุเท่าไหร่เนี่ยเรามันเก่งจังเลยอ่ะ
เพราะ
ฮะ
อี
25 26เองมั้งเนี่ย
ครับ 25
แล้วเราไปเริ่มเกี่ยวกับอย่างเงี้ยอายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ17 16 17ครับ ลุงก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ผม
อ่า
เออ
ลุงไม่ต้องกดอะไรแล้วใช่ไหมลูก
ไม่ต้องกดอะไร
เออโอเคแค่นั้นไป
โอเค เดี๋ยวลุงกลับก่อนนะลูก
ลุงกลับนะ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับถ้ามีอะไรแวะมาเที่ยวหากันครับ
ครับ ครับครับครับมีอะไรก็เดี๋ยวโทรมาเออเออเออ
ครับผม
ผ่านมาเงี้ยเดี๋ยวเอาอะไรมาให้ดูนั่นนี่ใหม่เนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูปพระรัตนะมาให้ดู
ครับผม
อืม
ได้ครับถ้าว่างวันไหนเพื่อผ่านมาแถวนี้ก็ติดมาให้ดูที่ร้าน
ครับ
เมื่อก่อนลุงอยู่เนี่ยเองก่อนเกษียณน่ะ
ได้เลยครับ
ซอยเน็ก
ซอยแอนเน็กเนี่ยตรงดอนเมืองเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ